คุณตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมตาอยากให้ทุกคนน่ะมีอายุมั่นขวัญยืน ตั้งทำงานอะไรก็ตั้งใจ
ครับ
ให้ได้สมใจปรารถนานะ
อืม
อันไหนไม่ดีก็ทิ้งมันไป
ครับ
เอาเริ่มต้นใหม่
ครับ
พอไอ้ที่แล้วแล้วไปก็ไม่ต้องไปคิด
อืม
เราเริ่มต้นใหม่
ครับ
เราก็รู้แล้วว่าอันไหนไม่ดีเราก็ไม่เอาแล้ว
อืม
ทำเอาแต่ดีเข้าไว้แหละ
ครับ
สองไอ้จะดีไม่ดีก็อยู่ที่คำพูดของเราแหละ
อืม
ดีก็อยู่ที่ปาก
อืม
ไม่ดีก็อยู่ที่ปาก
ครับผม
และใจกับปากเนี่ยต้องชั่งให้ได้ก่อน
อืม
ไม่ใช่ เอะอะยังไม่คิดพูดแล้ว
อ๋อครับผม
ต้องตัดสินใจก่อน
ครับ
ว่าพูดไปอ่ะจะถูกหูเขาไหม
อ๋อ
และสอง เราก็ต้องรู้ ว่า ถ้าพูดแล้วเขาไม่มองหน้าเราไม่ชอบใจเราก็ไม่ต้องไปตะแบงพูด
ครับ
เราก็หลบไปซะ
อืม
เอาคนไหนที่ดีๆเขาจะเชื่อเราหรือไม่เชื่อเรา
อืม
เราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วอ่ะ
ครับผม โอ้โหสุดยอดมากเลย
แค่นั้นแหละ
ขอบคุณคุณตามากเลยครับ
ครับขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืน ปีใหม่
คุณตาก็ด้วยครับครับผม
ครับ